อีกดอกหนึ่งครับ
ปาดพี่น้อง
สวยๆครับ
งามๆจ้าพี่น้อง
เออถอจานเลยเนาะ
ดอกเดียวสูบอิ่มเบิดเหือนจ้าพี่น้อง งามๆจ้า ปาดตั้งเถลอเลยเนาะพอปามีเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ามื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเมงตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมีเฮ็ดหยังให้เก็บแน่จ้าสิหมานบ่เนาะ
ครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปครับ เห็ดก่อเนาะ
จ้าดอกงามๆจ้าพี่น้องดอกแหลกแหกหมานจ้า
นี่ครับ
นี่คืออภพมิ แฟดแฟดพี่น้องแฟด
อีกดอกหนึ่งครับ
บานเลยเนาะ
แมนครับ ดอกหนึ่งครับ สวยๆครับ
สวยๆคือเก่าจ้า
ยังรถพี่น้องเขาก็มาเนาะ
แม่นจ้า
ด่วนแน่ครับมึง
ปาดพี่น้อง เมื่อวานแม่ปามีก็มาเนาะ
แมนครับ
จังได้จังบ่เห็น ดอกนึงจ้า ดอกแทะแน่จ้า
ยังใส่ได้อยู่ตรงเนาะ
จ้า
แก้วเนาะรุ่นนี้เนาะ
จ้า
สวยๆครับ
งามๆจ้าพี่น้อง
สวยอีกครับ
อ่ามื้อนี้เนาะ
แมนครับ
ส่งสิมานอยู่จ้าพี่น้อง
งามๆครับ ขาไล่ครับ
แยกกันไปจ้าแม่ปลาหมี่เก็บมาเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า
ดอกนึงครับ แยกกันไปเนาะครับ อีกดอกครับ นี่อีกครับ แยกกันไปเนาะครับ อยู่นี่อีกครับพี่น้อง
แม่ปลาหมี่เก็บมาหาดอกจ้าพี่น้องมื้อนี้แยกกันไปเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามาหอดป่ากระแจงแห้งเลยจ้าพี่น้อง
พี่น้องเราก็เข้ามากันเนาะ
แม่นจ้าก็ไปโฮมที่เคยเก็บเนาะ
ครับผม
แม่ปลาหมี่ได้หาดอกจ้าพอปลาหมี่เพิ่นก็เก็บมาคือกันจ้าพี่น้อง
นี่เนาะ
จ้าพอปลาหมี่เก็บมาจ้าพี่น้อง หาดอกคือกันเนาะ
แมนครับ อ่ะใส่เลยแม่ป้ามี
พี่น้องก็สิว่าโอ้ย ไปไผไปบ้านเลยมื้อนี้
อีกเนาะดอกหนึ่งเนาะ
ดอกนี้ต้องต้องเบิ่งเลยจ้าพี่น้องเบิ่งเลยจ้า ปาดปาดปาดมามาใกล้ๆเอ้
เออถอจานเลยเนาะ
ย ดอกเดียวสูบอิ่มเบิดเหือนจ้าพี่น้อง
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
จ้า อีกดอกจ้าดอกงามๆจ้าพี่น้อง
สวยเลยครับมื้อนี้ แก้วเนาะ
จ้า
โอ้หมูเขาคือจังใหญ่จังงามอยู่
อืมกำลังเกิด โอ้ยรุดมือ ดอกหนึ่งจ้า ดอกงามๆจ้า ขายาวเลยจ้ะ งามๆจ้า พี่อีกดอกหนึ่ง
ดอกจุ่มเป็นก็งามเนาะ
จ้า
บางบางแม่ป้ามี
นี่บอบาง
เออ
ฮะ
อ้าว จัดเลย สวยๆครับ
นะเหมือนนี้ส่งสิมานอยู่พี่น้อง สองดอกจ้าพี่น้อง
บ่ทันใหญ่เนาะ
จ้า
แกงได้อยู่ครับ
อืมติดดีแห่งเด้อ งามๆจ้าพี่น้อง
งามเนาะดอกนี้เนาะ
จ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า ขาอยู่ใสขาอุ้ย แดงหอดขาพี่น้องดอกนี้ ขางกันมาจ้าพี่น้อง โทนเดียวกันจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆจ้า
มามามา งามๆเลย
งามงามงามป้าดตั้งเถลอเลยเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับสวยๆเลยครับ
ก่อแดงล้วนๆจ้ะพี่น้อง
เห็นเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
เห็นเลยจัดเลยครับ
สองดอก สองดอกได้นี่ โอ้
สดคำหนึ่งสดใส่กันเลย
<laughs>
ดอกหนึ่งเนาะ
จ้า ไงอยู่ดอก
เหลือหลายกัวอยู่ดอกเนาะ
จ้า
ครับผมเห็ดผลงานเห็ดก่อเนาะ
แม่นจ้ะพี่น้องเก็บออกจากกระตาให้เบิ่งเบิดสุดอกเลยเด้อจ้ะนี่
เพราะว่าเมื่อเช้าเฮาก็ได้เก็บเป็นเห็ดปวกเนาะแม่ป้ามีก็คือฮอดเห็ดก่อครับพี่น้อง
แม่นจ้า เอาก็ได้เขามาเนาะ
ครับผม
มาหอดพี่น้องเพิ่นก็มาคือกันจ้ะกะมานไผมานมันคือเก่าละจ้ะพี่น้องเฮ็ดนี่ก็ของไผของมันเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
มาจ้ะเก็บใส่กระตาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลยจ้ะตาเป่าจ้า
ครับผมมีแต่ดอกงามๆอยู่เนาะแม่ป้ามีเนาะ
เพิ่งคะ จ้าเพิ่งขาลายนี่ก็ได้มาสองดอกจ้ะบ่ได้ถ่ายเนาะ
ครับผม ครับเห็ด แต่ว่าเวลาก็อาจสิบ่หลายเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่ แม่นจ้าเพราะว่าแยกกันไปน้ำแน่จ้ะ
ครับ
เก็บใส่เลยเนาะ นี่
เวลาก็สิบ่หลายเห็ดก็ได้แน่อยู่เนาะประมาณโลหนึ่งอยู่บ่แม่ป้ามี
จ้าเฮ็ดนี่ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง ทั้งแกงทั้งปิ้งป่นพู้นแหล้ว
ปิ้งป่นก็แซ่บเนาะ
จ้า
ครับป่นกินกับต้มผักครับ ดอกงามๆอยู่ครับมื้อนี้
ถือว่าได้เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่
ดอกน้อยดอกใหญ่ดอกงามเนาะ
จ้า
ดอกถือจ้อนำครับ
ดอกถือแท้อุ้ยดอกนี่มึงนี่ เวลาบ่ได้เด้อเก็บเห็ดเล็งเลย เก็บน้ำแน่น บ่ได้ถ่ายน้ำแน่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม เป็นของวันที่ยี่สิบหกเนาะ
จ้า กินหอดเห็ดกอที่ละเนาะพ่อปามีเนาะ
ยี่สิบหก ตุลา ครับผมก็ได้แล้วครับมานเห็ดปวกแล้วเนาะ
ยี่สิบหกตุลาจ้า เห็ดปวกแม่ปามีก็ได้ดอกหนึ่งจ้ะเห็ดปวกปลา
อ่ะผลงานเฮา
นี่จ้า
ถือว่ามานเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่จ้ะเก็บใส่เก็บใส่เลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่แบบนี้เลยล่ะจ้ะที่แม่ปามีเก็บเห็ดเนาะ
ครับผม
แม่ปามีก็เก็บออกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับผม คันโมมาก็คือหอนเนาะ
จ้า
ครับผมหาเห็ดมื้อนี้ก็สิบ่ได้ร่วมกันเนาะกับเห็ดปวกครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าพายมานำบ่ได้เนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
พายมานำมือหนึงแล้วเพิ่นอยากมุนแน่เนาะเพิ่นก็แห้งครับ
แม่นเพราะว่าก็ ก็ขี่รถเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้แม่ปามีก็คิดฮอดเห็ดก่อคือเก่าจ้ะพี่น้องก็ต้องมาจ้ะแม่นว่า ได้บ่ได้ก็ต้องมาเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็สิเข้าแต่หมายเห็ดก่อเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเห็ดพวกนาแลก็บ่ได้เข้าเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
แดงนาก็บ่ได้เข้าจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานจ้าผลงานก็ตามพี่น้องเห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมก็เห็นเบิดสุดอกแล้วล่ะแม่ป้ามี
แม่นจ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมหาหยังกะทายให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนั้นแหล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าไปหน้ากะทายปูทายปลาให้เบิ่งคือเก่าเนาะ
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ